สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเครื่องเข้าใหม่นะ เป็น P11 ล้วนๆเลย จะมาเข้ามาเป็น P11 Common Rail กล่องบาง 2 ตัว แล้วก็กล่องหนา 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ย ตัวนี้เป็น P11 กล่องบาง มาใหม่แห้งๆ สวยๆเลยนะครับเนี่ย เครื่องแห้งเลย ตัดติดหน้าปัดตัดมาเลยนะครับ ข้างหลังแห้งสวยมาก เราก็รื้ออะไหล่มาด้วย พวกถังลม พวก body part หัวเก๋งนะครับรื้อมา ก็ตัวนี้เป็น P11C Common Rail กล่องหนานะครับ อันนี้ก็สวย แป๊บยังสีทองเลยเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบัส เอาไปแปลงใส่รถบรรทุกได้ครับ ราคาก็ถูกลงหน่อยนะครับ แล้วไปใช้อุปกรณ์เดิมเอา ได้เครื่องสภาพสวย เอาไปใช้ short box ก็ได้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งเป็นกล่องหนาเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเครื่องกล่องหนาที่เป็นบัสเนี่ย จะได้สภาพสวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครมีเครื่องเดิมอยู่แล้วเครื่องพังนะ ซื้อตัวนี้ short box ไปรื้อใส่นะ คุ้มเลยครับ แล้วก็นี่พวกประตูซีรีส์ 7ที่ตัดหน้าปัดตัดมานะครับ นี่อีกตัวหนึ่งเป็นกล่องบาง 5 ปลั๊กครับ ตัวนี้ก็ตัดติดหน้าปัดตัดมาเหมือนกันครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจดูเครื่อง P11 มาดูได้ที่ศศ.อะไหล่นะครับ หรือสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @SORSOR นะครับ พิมพ์คำว่า @SORSOR ขอบคุณครับ